สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมดูกับช่องคริโต FF นะ วันนี้ผมก็จะมาหาสอนใน หาตังนี่นะในตังนี้เนี่ยตังสีแดงๆเนี่ยชื่อว่าอะไร เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ตังนี้ฮะ นี่ฮะวันละ ถ้าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันอาจจะได้มีอยู่สองแบบก็คือการแลกวันนี้การแลกโดยใช้เพชรเหลืองแลกแต่ผมไม่แนะนำให้แลกดีกว่าฮะเพราะเก็บไว้อะเยอะๆดีแต่ไอ้เงินแดงนี่มันหาได้อยู่แล้วฮะวันละ พันก็ได้นะถึงวันละพันก็ได้นะก็ถึงอยู่นะ อย่างแรกเลยนะที่เราจะได้นี่ไอหินไอ เงินเนี่ยนะเงินแดงๆเนี่ย คือเราเข้าไปในนี้ นี่นะฮะ กิจกรรมนะฮะ ไม่ใช่กิจกรรมสิรายวัน เข้ามาปุ๊บ มันจะอยู่อันที่2กับอันที่3เนี่ย Event Mission กับ Weekly นะ ใน Event Mission ก็จะได้ วันละ100แต่ Weekly จะได้วันละ500ก็คือนี่คือวิธีรับใน quest วิธีรับ นะอันนี้วิธีแรกนะ คือหาได้ง่ายๆคือทำ quest ให้เสร็จแล้วก็ได้ทำ quest ให้หมดเสร็จหมดก็จะได้รับนะครับผม แถมได้รับเนี่ยไอตัวนี้ด้วยนะ ตัวนี้ไว้เก็บด่าน วิธีที่2ฮะก็คือจากร้านค้าเลย แล้วเขามันจะอยู่ในนี่ฮะนี่ฮะไอ Certificate นะ เคฟไอ Certificate นะอยู่นี่นี่ อยู่นี่นะ เราต้องใช้ไอนี่ตัวเหลืองนี่แลกตัวเขียวนี่แลกเอานะ แลกเอาก็ได้40ถ้ามี40อันแลกได้100ประมาณ10 7ไม่ก็10อันนี่แหละครับมันจะ refresh เมื่อ นานอยู่ครับเดือนหนึ่งน่าจะเดือนหนึ่งนะเดือนหนึ่ง refresh หนึ่งครั้ง เดือนหนึ่ง refresh หนึ่งครั้งนะ คือก็รอนานหน่อย ต่อไปครับผมวิธีที่3นะ มาดูวิธีที่3นะ3ก็คือกดเข้าไปในโหมดด่านนะ Combat แล้วมันจะอยู่ พอมองไปขวาล่างนะครับผม โทษฮะขออภัยครับผม มันจะอยู่อันที่4ล่างขวานะกดเข้าไปใช่ไหม คืออันนี้จะมีให้อาทิตย์ละ1ครั้ง refresh ทุกวันจันทร์ refresh ทุกวันอาทิตย์นะมีให้ต้องทำทุกอาทิตย์เลย แนะนำอันนี้ ก็คือใครที่ยังไม่ได้ทำเลยแบบ คือเรามาเข้ามาในด่านแล้วนะมันจะมีไออยู่ข้างล่างเนี่ยนี่ขวาล่างก็คือกดตรงบวกนี่ด้วยฮะนี่ตรงบวกนี่ดูฮะก็จะ นี่ฮะกดตรงบวกข้างล่างนี่ โอ้ยกดผิดเว้ย โอ้คำแรกขอโทษทีฮะ โอ้โหกดไม่ถูก กดไม่ตูนไปเอ้ย อะไรฟะเนี่ยกดตรงนี้ไม่ใช่สิ นี่ฮะเมื่อเรา จะอธิบายสั้นๆนะผมเมื่อเราเล่นจบด่านเนี่ยเราจะได้เนี่ย นะฮะ เราจะได้ไอ้ เงินสีแดงนี้ทุกครั้งนะแล้วเมื่อเล่นจบนะเราจะได้ นี่ฮะเมื่อเราจบแล้วก็มันจะมีจากด่านต่างๆด่าน400ตัวเนี่ยฮะนี่ด่าน400ตัวนะ มองไปที่ขวาบนนะฮะ โอ้ซ้ายบน ซ้ายบนฮะแล้วก็กดตรงเนี่ยไอ้แคลมเนี่ยที่อยู่แดงๆ แล้วก็กดเข้าไปฮะ มันจะมี quest ต่างๆนี่ให้เราทำนะเมื่อเราแบบสังหารและชนะด่านนี้ครบ400ตัวโดยไม่พลาดเลยสักตัวเนี่ย เราก็จะได้ฮะได้ของรางวัลต่างๆฮะนี่ฮะไอ้ นี่ฮะเนี่ยเอาไปแลกตามเงินในร้านค้า store ได้นะฮะ โอเค ก็ด่านอื่นมันก็จะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะ อันนี้ผมยังทำไม่เสร็จนะเหลืออีกอันเดียวเอง อันนี้เหลือกี่อันเนี่ย5อันนะ5 quest คือสังหารได้แค่250ตัว อันนี้ผมต้องสังหารอีกกี่ตัวเนี่ย โอ้13ตัวเองง่าย แต่ผมก็ยังไม่ค่อยได้เข้ามาทำนะเพราะมันมีอาทิตย์ละครั้งไง ก็เลยไม่ได้ค่อยได้เข้ามาฮะ ทั้งหมดก็ วิธีหาอาทิตย์ละถ้าได้ 1,700 บวกต่อได้ก็600 1,575นะ ก็2,100 2,175แล้วบวกกันใน store อีก คืออีก700นะในนั้นอีก700ก็จะเป็น2,875ก็ได้ทั้งหมด 2,875 ต่อ1อาทิตย์เลยนะก็คือได้ง่ายมาก แต่ ไอ้ใน store เนี่ยต้องรอเป็นเดือนอ่ะกว่ามันจะมาให้นะก็ต้องอดใจรอหน่อยถ้าเราไปอีกใน store อีก700ก็จะเหลือ 2,100 ก็คือได้เท่ากับอาทิตย์ละ 2,175 นะคือเยอะมาก คืออันนี้เป็นวิธีง่ายๆ ให้ไปเก็บตามด่านทำ quest อะไรให้เสร็จหมดก็ได้แล้ว สำหรับคลิปวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย